ไข่หวานก็ไอ้นี่ก็ได้ป่ะ
อันไอ้นั่นไม่มีเหรอ
อะไร
อะไรวะ
โอ้ยป้าไปยิดมาก่อนเดี๋ยวค่อยพูดเลย มันยิดแน่นเลยนี่
ไม่บ้านนู้นเขามีใช้เปล่าอ่ะไปขอยืมเขาก่อนได้ไหม
อะไร
เขาใช้กันไหม
อะไรชีสเป็นอะไร
อีสาน อีสานกับไอ้นั่นอ่ะ
หัวเธอจะถูกหัวกู
อีสานกับอิตาเลียน
หนู
อีสานกับอิตาเลียนนะเขามีใช้ป่ะไปขอหน่อย
เดี๋ยวขนาดผมขนาดมันชิโนเออกัดกัดเลยกัดเลย ไปหน่อย
เดี๋ยวผมว่าถามคน
ไปดูที่ไปดูไป มันจะไอ้นี่เนี่ย
เราติดต่อ
แป๊บนึงนะป้า ไม่มีก็เอาไข่หวานกับแตงแค่นี้ก็เอา
เนี่ยมีแอะแอะด้วย มีแอะแอะด้วย แอะแอะ แอะแอะ แอะแอะ
เป็นอะไร อะไร
มีไหมมีป่ะ โอ้ยมีโอ้ยมีไอแค่
เอาอันนี้
ไข่เยอะๆกัน
ใช่
หนาวปะ
เอาไข่ให้ชีสก่อนครับ เดี๋ยวหั่น
อยู่ดีก็เอาไข่
ชีสโดนแน่ แหล่ไปให้แม่ มันจะบดเครื่อง
อย่ากัด กัดใส่มันเสียบ่
เสียงน่าดีดีเนาะ
เออ
เอาไปเฮ็ดแต่รถสุดยอด
เอา เบิ้ลแล้ว
เป็นอะไร
มันไม่มีเลยเหรอ
ไม่มีป่ะ
ไม่ได้สั่งเหรอสั่งไว้ป่ะเนี่ย
สั่งครับสั่งแล้วแต่ว่ายังไม่มา ป้ารู้ไหมมันมายากขนาดไหนไอ้พวกนี้
จริงเหรอ มันข้ามน้ำข้ามทะเลมาใช่ไหม
โอ้โหสุดยอดยิ่งกว่าข้ามทวีปผมอ่ะ
มันมาจาก
มันไปอยู่ในหนองสาบาน
มันบอก
แปซิฟิก
มันไปอยู่ในหนองสาบาน
มันมาจากแปซิฟิกเหรอ
หืมมากกว่านั้น
ไอ้ไข่หวานนี่เขาเอายังเห็ด
ไข่หวานก็เอาไข่ กับอย่างครับผม
ก็ไข่กับ ไอ้อ้วนกับน้ำตาลเนี่ยแหละก็เป็นไข่หวาน
มันเหมือนขนมไข่หวานขนมไข่
บ่เหมือน
เอ้าไข่
ใส่เยอะเลยป่ะ
เอ้ยกัดอยู่เลย ร้อยหน่อยเว้ยร้อยหน่อยเว้ย
อีกอีกอีกแตงมาอีกแตงมาอีก ไม่
ใช่เหรอ
โอ้มันไม่เป็นไรปูอัดไม่มี
เอาได้เป็นชิ้นเล็กกว่านั้น
พี่โอ๊ตก็ บอกอยู่ถ้าไม่มีอะไรก็เพิ่มอันนั้นเยอะ
ไม่รู้จะเอาแตง เอาไข่เพิ่มอีกหน่อยไหม
หัวโก๊กตรงนี้หันหัว
ๆฮะ
มีแต่แตง
หัวโก๊กตรงนี้หันมันโน มันโนตรงนี้เลย
เอาไข่เพิ่มนะ
เออไข่ไม่ไข่
อืม อืม
นะ
ใส่ อย่างนี้เลย
ไข่ได้ชิมไหมเนี่ย
ไข่ ไม่เป็นไรไข่เขา
ใช่เหรอ
ชิมตั้งแต่แล้วผมเอาขึ้นมาขวด
เหรอ
อือหือ
อืม
เสีย นมสีใหญ่
เฮ้ย
นะ
นมสีใหญ่
หากำนมมัน
ทำอะไรมาแล้วกัน
อึงเลย
ทำอะไรมาแล้วกัน
คืออึงเลย
ครับ
ขยับนิดนึงนะได้แล้ว เดี๋ยวผมเอาใบมะพร้าวมา
ชีได้
บ้านผมเรียกใบมะพร้าว
แปลว่าอะไรอ่ะ พี่อยู่ไหนชี อ๋อ นี่นะนะคือชีอยู่ไหนที่ไรนะนะ เราอยู่ไหนอยู่นะ
สี่คำนะป้าไม่ใช่แปด
ที่ไรอยู่นะ
อ้าวสี่เหรอ
มาตัว
อยู่นะอยู่นะ
แปดไม่ใช่เหรอ
พี่เบิ้ลอยู่นะ
อืม
อยู่นะอยู่นะคืออยู่ไหนอยู่นะ
นี่นะ
อยู่นะ
แม่มึงแหละ
อยู่นะอยู่นะ
จะสร้างนะ อย่าแม่มึงนะ
ไอ้ทำไมไม่เห็นเลยมียกมาจี
คุกก่อนไหม
ปุ๊บอะไรครับปุ๊บปุ๊บ
คุกของเปรม
ตัดก่อนก็ได้
ปวดเป็นจะแม่งมาขนาดเลยสีจะไม่เป็นนะ
เดี๋ยวผมกรุ๊ปกรุ๊ปกรุ๊ปแอะแอะ
คิดดูนะ
แปดคำตาม
มันหนาวเป็นบอมันหนาว
หมุนเป็นกล่องสุดเลย
ไม่นี่มันติด
เออข้าวติดแล้ว
อืม เอา เสือนั่นให้มัน เสือ
เอาน้ำ
อ่ะดอกซีเรีย
มีดใหญ่กับคนอีก ใหญ่กับฉันอีกอะ ซามูไร มูซาชิอ่ะเสร็จแล้ว
โอ้โหโคตรเยอะ
โอ้ย
โอ้
ติดอ่ะ
โหมันจัดยังไงนะ
เดี๋ยวดู
วางนี่ก่อน ต้องเอาใบนั้นออกมา
อันนี้เนี่ย
สลับ
อืม
ออกมา
อืม
นี่เหรอ
แบบมันแน่นแบบเนี้ย อย่างเงี้ยแบบเนี้ย
ปังปัง มีแต่
ถุงมือมันไม่ค่อย อ่ะ ถุงมืออะ สวยงาม น่าโอเค
งามอยู่แต่ว่าถุงมือมันไม่ได้
อีก
ได้อยู่
นี่สิลูกเรียงนั่นแล้ว นี่ นี่สิลูก
ตรงล่างเหรอ
เออ ตามลงมาอย่างนี้
นี่เหรอ
เออขยับไปอีกเออสองก้อน
นี่เหรอ
เออ ปึ๊บ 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 ปึ๊บอีกสองก้อนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกสองก้อนแล้วก็เรียงแบบตามนี้
ฮัลโหล ดึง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  ดึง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 ตัวผู้ ดึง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  ดึง ดึง เฮ้ย อันบ่ไหวก็เอาหัวโขกไฟ
จาน
เอาหัวโขกหลอดไฟไป บ่ปลูก ปวดเอ็นคอ ฉันร่วมวงด้วยไม่ได้มากหรอกนะ วันนี้ฉันแบกของหลายหัวฉันก็ไหลหลายฉัน
เหมือนกันไอ้นี่เลยแบบ
สปอนเซอร์อยู่ เสียเหงื่อเยอะมากนะวันนี้
เออ เหงื่อไอ้นี่เต็มหลังเลย
เปียกไปหมด
ได้ชาไทยชาเย็นก็ดีสักแก้วเนาะ เดี๋ยวของให้เจ๊ก่อน เอาไปเนาะ
อืม
ใช่ไหม
เหรอ
ไม่ได้ขอแกนะ
เหรอ เอาไอ้นี่เหยาะ
หยอด หยอดหรือเปล่า
เหยาะ
จะได้
อ่ะ
พี่ไดไปไหน
สวยงาม
เรียกพี่ไดให้หน่อย เดินไป